เสร็จภารกิจสาย ออกรูเดิม เรียบร้อย เจ บี แอล ของเรา
เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟ เมืองไม่ยอม
อันนี้คือเสียงลำโพงคู่หน้าเดิมๆมากับรถ
ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักที่คำว่า
ปิดเสียงให้หน่อย
ผิดหวัง
อันนี้คือเสียงลำโพงคู่หลัง เจ บี แอล แกนร่วมสามทางครับผม เปิดเสียงค่ะ
เพื่อฝัน ลำพัง
ไม่นั่งหน้าแล้ว
ดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้า
ลองปรับตรงกลางสิคะ
ต้องเป็นคนมีเจ้านายเลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง
อ่าเพิ่มเสียงขึ้นให้หน่อย
เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหง ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้ หยุดฝัน
อ่า เตือนประตู control พวงมาลัยใช้ได้ครบนะคะ เน็กเพลงให้หน่อย คีย์ control พวงมาลัยนะคะ ก็ ใช้ได้ อันนี้เน็กเพลงเติมเพลงเพิ่มเสียง ลดเสียง ปิดเสียง เรียกบลูทูธ อ่า พร้อมใช้นะคะ ดี พี Android กับเชฟโซนิกค่ะ